ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์หนุ่มโรงเรียนนวดไทยสปาสุรนารีนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าหลังจากที่เราดึงลูกค้าลุกขึ้นนั่งแล้วนะครับเราจะมานวดด้านหลังเขานะครับแล้วก็ให้ลูกค้านั่งประมาณนี้นะครับ ของเตียงนะประมาณกลางเตียงนะครับจากนั้นเราก็ จะนวด warm ที่บ่าก่อนนะครับขออนุญาตนะครับนวด warm ที่บ่าก่อนนวดเหมือนเราขอตังค์พ่อแม่เรานะฮะ นวด warm ไปเลยกล้ามเนื้อบ่านะครับ สัก1 นาที2 นาที3 นาที warm ไป นะครับ warm บ่าไปนะครับ พอ warm บ่าเสร็จจากนั้นเราก็จะมาไล่เส้นหลังอันนี้เส้นหลังอยู่ตรงนี้เนาะเส้นด้านขวาด้านซ้ายเราก็ไล่เส้นปัตข้าด้านขวาซ้ายนะครับ เราไล่ลงไปอย่างเงี้ยเอามือประคองไว้ที่บ่าด้วยนะเวลาละ นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆแต่เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากเพราะว่าเรานวดท่านอนคว่ำมาแล้วนะครับ อันนี้ไล่สัก 3-5 รอบพอแล้วก็เปลี่ยนมือ มาทำด้านนี้นะครับเป็นเส้นด้านซ้ายนะครับ แค่นี้เองไม่มีอะไร นะครับ ปุ๊บปุ๊บ 3-5 รอบเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็ไขว้หลังมาเลย warm ก่อนนะครับเดี๋ยวจะลืม นวดมือแล้วก็ warm ด้วย ขึ้นลงได้หมดเลยครับไม่เป็นไรนะครับ warm แล้วก็ล็อกตัวเข้าไปอย่างนี้นะครับ warm warm กดอุ้งมือ warm นะครับ สัก3 รอบนะครับเราก็ทำ3 รอบให้ครบนะครับจากนั้นก็ไขว้หลังมานะครับ เข่าขึ้นดันไว้ คลิกออกจากสะบักเหมือนเดิมที่เราเคยนวดสะบักนะครับ งัดออกเหมือนเดิม วางมือคู่อย่างนี้งัดออกงัดออกถ้าสะบักอยู่ด้านนี้งัดออก สัก3 รอบนะครับผม พอด้านนี้เสร็จเปลี่ยนมือ ด้านนี้ทำสองข้างให้เสร็จเลยจะได้ไม่ลืมนะครับ งัดออกเหมือนกัน ปึ๊บเราจะเอามือเดียวก็ได้ถ้าเกิดเราถนัดนะครับ งัดออกเหมือนเดิมที่เรานวดท่านอนคว่ำเนาะครับ ปุ๊บจากนั้นเราก็ วางลงแล้วก็มานวดแขนนะครับตั้งขาขึ้นนะครับ ตั้งขาขึ้นอย่างเงี้ยลักษณะเป็นอย่างเงี้ย ตั้งขาขึ้นนะครับให้ฉากไว้แบบนี้ กดเข้าที่โคนเหมือนเดิมนะครับ กดเข้าที่โคน สามเหลี่ยมเหมือนเดิม จากนั้นก็นวดวอร์มเอาใจธรรมดา นวดตามเอาใจธรรมดานะครับไม่ต้องไปซีเรียสมากเพราะว่าแขนเราก็นวดมาแล้วนะครับ นวดวอร์มเอาใจธรรมดานะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับสัก3 รอบนะครับ ดัดมือนิดหนึ่งแถมดัดมือ ปุ๊บจากนั้นเราจะยกแขนขึ้นมานะครับโดยการกดที่หัวไหล่นะครับ กดที่บริเวณกล้ามเนื้อบ่าตรงนี้นะครับชิดคอเขานะครับอย่ามาตรงกระดูกตรงนี้นะครับหัวดุมไหล่ไม่ได้นะครับมันเป็นกระดูกเพราะฉะนั้นเราต้องเอาลงตรงนี้ให้ถูกตรงนี้ ยกขึ้นนะครับกดลงนิดหนึ่งแล้วยกขึ้น3 ครั้ง1 2 3แล้วก็งอต่อเลยฟึบอย่างนี้เลย ชุบแล้วก็สอดแขนไปเงี้ย ที่จริงแต่กี้เราอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เรางอแขนขึ้นมาเลยก็ได้แล้วก็จับนี่ต่อเลยเห็นไหมตะกี้เราสอกกดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
งอแขนมาแล้วก็จับศอกเขาฟึบอย่างนี้เลยให้แตะที่ท้ายทอยแล้วก็กด ศอกกดด้วยแล้วก็นวดด้วยตรงนี้ เสร็จแล้วก็ทุบๆเบาๆเสร็จแล้วท่านี้ แล้วก็ไปทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับโดยการนั่งแบบนี้เหมือนเดิมนะครับพอทำฝั่งนู้นเสร็จเราก็จะมานวดบ่าท่า
ค่ะ
ศอกคลึงนะครับก็นวดบ่าท่าศอกคลึงธรรมดาถ้าเราตัวน้อยกว่าลูกค้าลูกค้าเป็นฝรั่งอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะยืนอย่างนี้ได้ คลึงอย่างนี้ได้นะครับ อย่าให้โดนที่สำคัญอย่าให้โดนกระดูกตรงนี้นะครับ
ค่ะ
คลึงเลย ฟืบฟืบอย่างนี้ใช่ไหมครับพอคลึงเสร็จทั้งสองข้างประมาณสักพักหนึ่งนะครับก็อาจจะประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ให้ดูผ่อนอ่อนแล้วนะฮะ แล้วก็ถ้าฉีกทุเรียนนะครับให้มองดูที่หูลูกค้านะครับ ประสานมือวางเหนือหูแล้วส่วนนี้ก็กดลงนะครับ ส่วนนี้ก็กดลง ปึ๊บปึ๊บกดลง มาทางนี้เหมือนเดิมเหนือหูเหมือนเดิมแล้วก็กดลง อันนี้ครูไม่ลงแรงนะเดี๋ยวเจ็บปึ๊บปึ๊บเสร็จปึ๊บเสร็จนะฮะ จากนั้นเราก็มานวด คอนะครับเรามาดูคอ ให้ก้มหน้าลงมือรองที่ศีรษะ ก้มหน้าลงรองที่ศีรษะแล้วก็นวดคอเหมือนเดิมอย่าเข้าไปลึกนะครับ แล้วก็นวดธรรมดา หลักเกณฑ์เดิม คนเป็นความดันอะไรครับ
ห้ามนวด
ความดันต่ำ
ความดันต่ำห้ามนวดลงค่ะ
ห้ามนวดลง ครับ ถ้าความเป็นคนดันความดันสูง
ให้
ก็นวดเบาๆ
นวดเบา
ครับใช่ครับ เสร็จแล้วก็กดจุดทั้งหมดมีทั้งหมด5จุดนะครับ จุดซ้าย1นับ1ถึง10นะครับจุดขวานับ1ถึง10บนก้านคอนับ1ถึง10ขวาก้านคอด้านขวานับ1ถึง10แล้วก็ฐานกระโหลกตรงหลุมกลางเลยนับ1ถึง10เหมือนกันดันขึ้น
ๆค่ะ
นะครับแล้วก็คลึงขมับ คลึงขมับฟึบฟึบฟึบแล้วก็ยืนขึ้นแล้วก็กดไล่มาจากนี้ถึงศีรษะกลางศีรษะจะมีจุดกลางกระหม่อมนะครับ แล้วก็แบ่งจากหูขึ้นมา แบ่งจากนี้ขึ้นมาแล้วกดกลางนับ1ถึง10คือแบ่งกลางหัวนะครับ ปุ๊บเสร็จแล้วก็คลึงหัวเล่นได้นะครับ ถ้าคนไหนที่แบบชอบปวดศีรษะแล้วก็คลึงไล่ตรงนี้ให้เขานิดนึง คลึงไล่เนื้อหูเขานะมันจะมีเส้นฟูๆอยู่ตรงทัดดอกไม้นะครับ เราก็นวดคลึงไล่ได้นะครับ แล้วก็นิดนึงได้หมดเลยครับเหมือนสระผมเบาๆนะครับจบแล้วนะครับ ถ้าเราอยากนวดกดคิ้วด้านหน้าก็สามารถทำได้เหมือนกันแล้วก็ย้ายมาด้านหน้านะครับ ก็กดหัวคิ้วธรรมดาเฉยรอมือไว้ศีรษะกดตรงหลุมหัวคิ้วนี้นะฮะ
ค่ะ
หลุมนี้นับ1 ถึง 10 1 ถึง 10นะครับแล้วก็ กลาง หน้าผากเลย นอกนั้นก็คลึงไล่ธรรมดาคลึงเล่นได้นะครับไล่ขึ้นไป บางคนนี่ถ้าเกิดเขาเครียดมากนะครับตรงหนังบริเวณหนังศีรษะเขาจะ ปวดมันจะเจ็บเลยเหมือนอักเสบเลยถ้าคนไหนเครียดมากๆแล้วก็คลายเขานะครับ แค่นี้เองนะครับ สมมติว่าเสร็จแล้วเราอาจจะมือประสานมือหมุน หมุนหมุน หมุนขมับได้หรือถ้าเกิดเราไม่ถนัดประสานมือแล้วก็อุ้งมือคลึงเบาๆอย่างเงี้ยได้นะฮะ สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เบาๆตรงขมับ นะจากนั้นก็จะไปท่าดัดนะครับชุดต่อไปจะเป็นชุดท่าดัดนะครับ ท่าดัดเนี่ยที่จริงเราจะอาจจะแทรกเข้าไป เราจะแทรกเข้าไปในช่วงตอนที่เรานวดคอเสร็จเราก็แทรกไปแต่ไม่เป็นไรครับไม่ได้มาอะไรมากครับดัดก่อนก็ได้ดัดที่หลังได้นะครับ ประสานมือท้ายทอยสอดเข้าไปด้านล่างฟึบสอดเข้าไปด้านล่างฟึบคว่ำลงนะแล้วก็เข่ามาแตะขาด้านนี้นั่งท่านี้นะครับ
ค่ะ
เข่าแตะด้านนี้เราจะหมุนไปทางนู้นนะครับเราก็โยกหาจังหวะ1จังหวะ2แล้วก็ค่อยบิดไปทางนู้นเบาๆ แบบนี้นะครับเรามาดูด้านนี้นะครับ แตะเบาๆเนี้ยโยกหาจังหวะก่อน1เบาๆนะครับ2พอตอนบิดเหมือนเราบิดขี้เกียจตอนค้างนะครับบิดไป3แค่นี้พอ จากนั้นก็ท่าต่อไปเราใช้หมอนนะครับหิ้วปีกนะครับ หิ้วครั้งที่1หิ้วครั้งที่2หิ้วครั้งที่3เลื่อนมือขึ้นมาเรื่อยๆครับ หิ้ว1หิ้ว2หิ้ว3อยากบิดตัวท่านี้ก็ได้นะครับสามารถที่เอามือนี้ดันเข้าไปมือนี้ผลักนะครับบิดท่านี้ก็ได้บิดตัว เห็นไหมง่ายไหม ท่านี้เหมือนกันเหยียบบิด นะครับ แล้วก็ยืดแขน พนมมือยืด เหยียดขาไปข้างหน้า เหยียดขาไปข้างหน้าเอายื่นมือไปด้วย วอร์มธรรมดา วอร์มขึ้นลง3รอบพอนะครับ จากนั้นก็ ชี้ขาไปทางนู้นนะครับ หนึ่งขางอขาไม่เจ็บ เหยียดมือไป นะครับแล้วก็วอร์ม นะครับ สลับข้างครับผม สลับข้าง เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ เหยียดขาตรง ท่านี้เราก็ วอร์มปิดท้ายรายการนิดนึง หรือจะบาทาบำบัดแถมก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนหน้านิดนึงบาทาบำบัดแถม เดี๋ยวจะทำบาทาบำบัดให้เหยียดเนี่ยเอามือมาด้านหลังครับ จับมาข้าวต้มครับแล้วก็บาทาบำบัด นวดได้ เดี๋ยวไปเหยียบกระดูกสันหลังนะครับ ยืดเอวนิดนึง ยืดเอวนิดนึงพอแล้วก็ จะมี ทุบ คาราเต้ ตบ สับจบแล้วครับ เสร็จแล้วครับท่านั่งจบแค่นี้ครับ
ค่ะ